สวัสดีครับ นี่คือ nuttaputch.com คุยเฟื่องเรื่องธุรกิจและการตลาด episode นี้นะครับมาคุยอะไรที่basic basic นิดนึงนะครับต้องบอกว่าสำหรับเป็นพวกสายการตลาดดิจิทัลเนี่ยนะครับจะคุ้นเคยกับสิ่งนี้อยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นคนที่เพิ่งเริ่มมาขายของใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับเขาก็จะ มาถามกันนะครับบอกว่าเห็นเขาบอกว่าต้องไปดู Google Trend อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นเนี่ยดูมันดูอะไรใช่ไหมฮะแล้วมันดูว่าได้อะไรนั่นเองนะครับ คือจริงๆแล้วอันเนี้ยต้องบอกว่า บางทีมันก็แปลกๆเหมือนกันนะคือกับคนที่ทำงานสายเนี่ยจะบอกว่า มันไม่ได้ดูกันหรอใช่ไหมคือแบบว่ามันจะมีคำถามนี้อยู่ว่าเอ้าก็ดูกันเป็นปกตินี่ใช่ไหมฮะแต่ผมต้องบอกก่อนนิดนึงนะคือจากที่ผมไปบรรยายมาที่ต่างๆอะไรเงี้ยนะครับเอาจริงๆแล้วเนี่ย ต้องบอกว่าคนจำนวนมากเองก็ไม่ได้ใช้มันนะแม้กระทั่งในบริษัทใหญ่ๆก็ตามเลยนะ คือต้องบอกว่าในฝ่ายดิจิตอลเนี่ยก็ทำนะฮะในฝ่ายดิจิตอลจะมีทำแต่ว่าฝ่ายการตลาดอื่นๆเนี่ยอาจจะไม่คุ้นหรืออาจจะรู้จักแต่ว่าไม่ได้ใช้มันอะไรเงี้ยนะครับก็เลย หยิบมาเล่าสู่กันฟังนิดนึงแล้วกันเผื่อสำหรับคนที่อาจจะว่าศึกษาการตลาดยุคใหม่อยู่เนี่ยนะครับคุณจะต้องรู้เรื่องพวกนี้แหละแล้วก็ถ้าเกิดว่าคุณเป็นพวกคนขายของเนี่ยนะครับถ้าไปเรียนคอร์สขายของเนี่ยก็ต้องพูดเรื่องนี้ตลอดนะฮะนะครับจริงๆและจริงๆแล้ว Google เองเนี่ยก็พยายามพูดเรื่องนี้เสมอด้วยนะครับก็คือสิ่งที่ชื่อว่า Google Trend นั่นเองนะครับคือต้องบอกว่า Google Trend เนี่ยนะครับเป็นของที่ Google พัฒนาขึ้นมาแล้วก็ดีมากด้วยนะครับก็คือว่า หลักการก็คือว่า Google เนี่ยก็เอาข้อมูลว่าคนกำลัง search หาอะไรบ้างเนี่ยนะครับมาเรียบเรียงนะครับแล้วก็เอามานำเสนอนั่นเองนะครับว่าแนวโน้มเป็นอย่างไรนะครับมันขึ้นลงอะไรตอนนี้มีเทรนด์อะไรน่าสนใจบ้างนะครับซึ่งคุณก็เข้าไปที่ trends.google.com ก็ได้นะฮะก็จะมีข้อมูลอยู่เยอะมากนะครับซึ่ง มันจะมีพวกแบบว่าวันเนี้ยคนไทย search หาอะไรใช่ไหมก็จะมีข่าวต่างๆใช่ไหมครับให้ดูได้นั่นเองนะครับในต่างประเทศจะมีพวกแบบว่า real time search trend ด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นประโยชน์ทีเดียวนะแล้วก็มีการแจกจัดตามแบ่งประเภทต่างๆนะครับก็คือแบบว่า ถ้าเกิดว่าคุณดูในประเทศเนี้ยนะฮะจะเป็นอย่างไรประเทศนี้เขาสนใจเรื่องอะไรเป็นต้น ทีนี้ Google Search Trend เนี่ยเขามักจะทำอะไรกันนะครับเขาก็จะบอกว่าให้ไปใส่ keyword เนี่ยนะฮะก็ใส่ keyword แบบว่าเอ้ยคุณกำลัง search คำว่าหน้ากากอนามัยอย่างเงี้ยนะครับแล้วเขาก็พอดกราฟมาให้ดูว่า ในช่วงนะครับเวลาที่เราบอกไปเนี่ยนะครับมีคน search หาเนี่ยนะครับลักษณะแบบไหน peak ลงขึ้นไปนะครับเป็น wave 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 นะฮะอย่างถ้าเกิดว่าคุณ search คำว่าหน้ากากอนามัยเนี่ยสังเกตนะมันจะเป็นตาม wave ของพวกกับตามเหตุการณ์โควิดนะครับก็คือแบบว่าพอช่วงที่แบบว่าเกิดการระบาดครั้งแรกปุ๊บเนี่ยนะครับก็ทำให้กระแสมันพุ่งพรวดเลยใช่ไหมครับแล้วเราก็ค่อยๆลงไปเรื่อยๆตามแนวโน้มที่ตอนนั้นอ่ะเราก็ดูเหมือนทุกอย่างมันโอเคใช่ไหมฮะแต่พอมันเกิด wave ใหม่นะครับเกิด wave ที่เหตุการณ์ที่ตอนปลายปีนะครับที่ทองหล่ออะไรเงี้ยเป็นต้นนะฮะมันก็เลยเริ่มแบบว่าทำให้กลับมาขึ้นอีกครั้งหนึ่งก็คือเป็นคลื่นอย่างเงี้ยนะครับ แต่ทีนี้เราจะเห็นว่า สิ่งที่ Google Search Trend เนี่ยนะครับมันก็ทำขึ้นมา มันก็บอกว่าทำให้เราสามารถเจาะได้ด้วยนะว่าในระดับคำเนี่ยนะครับคำค้นเนี่ยเป็นยังไงบ้าง เช่นคำว่าหน้ากากหน้ากากอนามัยหน้ากากเกาหลีอะไรเป็นต้นนะครับ มันจะมีคำค้นอันไหนที่คน search มากกว่ากันนะครับ แล้วก็ แนวโน้มเป็นอย่างไรนั่นเองนะฮะนอกจากนี้นะครับก็ยังสามารถเจาะดูได้ระดับพื้นที่อีกนะครับว่าถ้าเกิดไปดูในเว็บไซต์นะฮะก็จะมีแบบว่า จังหวัดไหนคน search คำว่าอะไรจังหวัดไหน search ว่าอะไรเป็นต้น ซึ่งก็เป็นข้อมูลเรียกว่าข้อมูลพื้นฐานแล้วกันนะครับ ผมยังไม่เรียกว่าข้อมูลเชิงลึกเพราะว่าจริงๆแล้วมันก็ต้องบอกว่ามันเป็นข้อมูลที่เขาเอามาในระดับเบื้องต้นมาให้ดูก่อนนะครับ ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยนะครับมันก็ทำให้พวก เรียกว่าหลักสูตรขายของออนไลน์เนี่ยเขาจะพยายามพูดกันบอกว่าให้ลองไปดูพวกนี้นะครับบ่อยๆนั่นเองนะครับ หรือนะฮะแม้กระทั่ง คุณขายของอยู่แล้วเนี่ยคุณก็ควรจะหมั่นดูเช็คพวกนี้นะว่า สินค้าเนี่ยนะครับมันเป็นช่วงขาลงขาขึ้นนะก็คือได้ง่ายคือตอนนี้คนเนี่ยกำลังสนใจเรื่องนี้มากหรือน้อยใช่ไหมฮะ มันสามารถบอกอะไรได้อย่างหนึ่งนะครับ คือต้องบอกว่าโดยธรรมชาติเนี่ยสิ่งที่ Google มันดีมากนะครับ แล้วผมคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ มันทำให้ Google เหนือกว่าแพลตฟอร์มอื่นๆเนี่ยก็คือว่า เวลาคนนึกไม่ออกมันก็ search ถูกไหมนะฮะคือเวลาคนสนใจแล้วก็ search ใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไอการที่เราดูสัญญาณนะฮะผมใช้ว่าดูสัญญาณว่าคนกำลังค้นหาอะไร มันกำลังบอกแนวโน้มได้ว่าคนกำลังสนใจอะไรนะครับ แล้วก็เราสามารถบอกได้ว่าแนวโน้มเป็นอย่างไรนั่นเอง มากขึ้นน้อยลงแล้วก็ว่าไปใช่ไหมฮะ ถ้าเกิดว่ามันมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยเราก็สามารถที่จะเดาๆได้ว่า อ๋อ เออ เฮ้ย แสดงว่าเรื่องนี้มันเป็นเทรนด์ มันกำลังมีแนวโน้มขึ้นใช่ไหมฮะ แล้วก็มีช่วงที่มันกำลังขาลงคือคนไม่สนใจแล้วเป็นต้น อย่างเช่นคุณไป search คำว่าแอลกอฮอล์อะไรเงี้ยใช่ไหมฮะ มันก็จะเป็นจังหวะของมันนะครับ ซึ่ง ตรงนี้ผมบอกว่าถ้าเกิดว่าคุณต้องการใช้ Google Trend ในการที่จะเข้าใจแนวโน้มนะฮะของอุตสาหกรรมของสินค้านะครับต่างๆ ผมว่ามันเป็นเครื่องมือที่ดี ที่ฟรี เครื่องมือที่ดีและฟรีนะครับและสามารถที่จะอธิบายได้แต่ เราจะแนะนำด้วยว่าไปดูข้อมูลเพิ่มเติมอื่นๆนะครับ อย่างเช่นคุณอาจจะไป search นะครับพวกบทความข่าวต่างๆอะไรเงี้ยว่ามันเป็นยังไงบ้างแนวโน้มคือ Google ก็เป็นข้อมูลหนึ่งนะครับแต่ว่าไม่ใช่ข้อมูลทุกอย่าง มันก็สามารถที่จะเอาไปประกอบได้นั่นเองนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณต้องการเจาะลึกมากจริงๆเนี่ยนะฮะก็ถ้าเกิดไปพวกสาย Google Ad เนี่ยเขาจะบอกว่าไปใช้ Google Keyword Planner ใช่ไหมซึ่งเขาตรงนั้นเขาจะละเอียดมากเลยนะครับเขาจะรู้ว่าคน search คำนี้นะครับมีคน search ประมาณเท่าไหร่นะฮะต่อเดือนนะครับแล้วก็แบ่งมาให้เป็นเห็นประเภทด้วยนะครับตรงนั้นก็จะเป็นการทำเจาะลึกนั่นเอง แต่ว่าตรงนี้เราให้คุณเข้าใจโดยหลักการก่อนว่า เวลาเขาแนะนำว่าทำไมต้องใช้ Google Trend เนี่ยเพราะว่ามันมีประโยชน์อย่างนี้นี่แหละ มันทำให้เรารู้ว่าคนกำลังหาอะไรนะครับแล้วก็แนวโน้มของสิ่งที่คนค้นหาเนี่ยนะครับมันเป็นอย่างไรมันขึ้นหรือลงนะครับ ซึ่งอันเนี้ยที่ว่าเนี่ยนะครับเขาก็เลยมักจะใช้กันนะในการที่จะกลับไปพูดกันต่อว่า ถ้าเกิดกรณีคุณไม่รู้ว่าคุณจะขายอะไรนะฮะในกรณีคุณเข้าไปดู search trend นะครับว่าคนเนี่ยนะครับกำลังสนใจอะไรอยู่ คุณจะได้เอาของชิ้นนั้นเนี่ยมาขายได้นั่นเอง เช่นเดียวกันถ้าเกิดว่าสินค้าของคุณเนี่ยนะครับอยู่ในช่วงขาลง คุณจะได้รู้ว่าคุณต้องปรับตัวอย่างไรนะครับคุณอาจจะต้องมีเรื่องของการแบบว่า แบบปรับสต็อกอะไรอย่างนี้นะฮะเพราะฉะนั้นคือแนวโน้มของตลาดเนี่ยมันเป็นหนึ่งในสิ่งที่เจ้าของธุรกิจต้องรู้นะครับรู้ว่าธุรกิจตัวเองเนี่ยเป็นอยู่ช่วงที่มันกำลังมีแนวโน้มปรับตัวขึ้น หรือลดลงนะครับ เพราะว่าอันนี้สำคัญนะฮะเพราะฉะนั้นก็ใช้เครื่องมือนี้ซะให้เป็นประโยชน์นะครับ จริงๆมันมีอื่นเยอะมาก บางคนอาจจะบอกว่าไปใช้ social monitoring ไหมนะครับ เพราะว่าการ search เนี่ยก็เป็นแบบหนึ่ง การพูดถึงก็เป็นแบบหนึ่ง ซึ่งไม่ผิดนะ ผมบอกเลยว่ามันต้องใช้คู่กันนะฮะก็คือว่าเวลาพวกใช้ social monitoring เนี่ยนะครับ จะใช้แพลตฟอร์มไหนก็ได้คุณจะใช้ของ Wisesight ก็ได้ใช่ไหมครับ หรือ Mandala ก็ได้ หรือแบบว่ามีหลายยี่ห้อนะฮะข้างนอกนั่นนะครับ ผมก็คงเอ่ยชื่อมาเดี๋ยวแต่ผมไม่ได้สปอนเซอร์ใครนะ บอกก่อนนะผมก็พูดกันมาเร็วๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็จะแบบว่ามันก็ใช้ในการที่มอนิเตอร์ว่าคนพูดถึงอะไรนะคนพูดถึงคือมันเป็นบทสนทนานะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคน search เนี่ยมันคือคนที่ action นะฮะซึ่งตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวไว้จะมีบทเอามาเล่าสู่กันฟังแล้วกันว่ามันมีการจับสัญญาณนะฮะหลายแบบนะครับในแง่ของพฤติกรรมผู้บริโภคนั่นเองนะครับเราสามารถที่จะวิเคราะห์ได้หลายอย่างแต่ว่าเราก็จะรู้ว่าโอเค Google Trend เป็นหนึ่งในสัญญาณที่ ส่งสะท้อนได้ดีนะครับก็ Google จะพยายามย้ำอย่างนี้เสมอ เพราะฉะนั้นคือก็ใช้อันนี้เป็นประโยชน์ซะนะครับ เจ้าของธุรกิจแล้วบอกว่านักการตลาดหลายคนก็ไม่ค่อยใช้นะ <laughs> คือบางทีก็ไม่ค่อยแบบ มาดูเท่าไหร่ ผมก็บอกว่าเออไปดูดูบ้างก็ดีนะครับ อย่าเพิ่งรอ Market Research เพราะ Market Research ใช้เวลาใช่ไหม Search Trend มันก็สามารถสะท้อนได้หลังได้แบบดูแบบ real time ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นคำแนะนำแล้วก็เป็นเกร็ดมาเล่าสู่กันฟังแล้วกันว่าทำไมต้อง Google Trend นะครับ มันทำอะไรนะครับ มันบอกอะไรเราแล้วก็มันฟรีนะครับ ไปใช้กันซะนะครับนั่นก็คือสิ่งที่คุยกันสนุกๆนะครับ basic หน่อยนิดนึงนะครับใน episode นี้นะฮะแต่ว่าเผื่อสำหรับบางคนที่อาจจะไม่ได้แบบมีความชำนาญเรื่องนี้แล้วก็แบบเอ๊ะเขาทำอะไรกันใช่ไหมฮะโอเคนะครับ นั่นก็คือสิ่งที่เรามาคุยกันนะครับ และติดตามกัน episode หน้านะฮะว่าจะอะไรคุยกันอีกนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ